รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เหตุการณ์และพฤติกรรมของตัวละครในเรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติ มิได้เกี่ยวข้องหรือพาดพิงถึงเหตุการณ์หรือพฤติกรรมของบุคคลหนึ่งบุคคลใดทั้งสิ้น ถูกสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาโลโก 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 มาโลโก
เสียงรถไฟเคลื่อนผ่านไป และทิ้งทุกความสงสัยไว้เบื้องหลัง เอ็ดเวิร์ด พีท ชาวอังกฤษ และยอร์สตีเฟน มองรถไฟสาธารณะสายแรกในโลก ที่ลากจูงด้วยรถจักรไอน้ำ ผลงานของพวกเขาอย่างภูมิใจ
เขียนดีเว่อร์ รออ่านรถไฟตอนต่อไปน้า
เอ่อ คุณโมครับ อยากให้เล่าเรื่องสงครามเวียดนามบ้างจังเลยครับ
แม่นประวัติศาสตร์ทุกเรื่องเหมือนตาเห็น คุณนักเขียนเป็นใครกันแน่เนี่ย
พี่เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ให้สนุกขนาดนี้ได้ยังไงครับ ผมนี่รออ่านทุกวันเลย
ใครๆที่ฉันรู้จักในยุคนี้ เรียกฉันว่าโมเม ฉันเป็นนักเขียนเรื่องสั้นเชิงประวัติศาสตร์ ที่ไม่ใช่แค่เขียนเรื่องประวัติศาสตร์ได้เหมือนจริงเท่านั้น แต่ฉันอยู่ในทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ปีที่หนึ่งพันของคริสตศักราช ฉันเป็นคนสร้างกำแพงเมืองจีน ปีหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ท่านเห็นหอเอนเมืองปิซ่าที่ยังไม่เอียง เอียง ปีหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ไปช่วยชาวอยุธยาออกรบ ปีหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง โดยสารเรือไททานิกจากเซาท์แฮมป์ตันในอังกฤษจะไปนิวยอร์ก แต่ดันเรือล่มซะก่อน โคตรเซ็ง ปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า อยู่ในยุคที่คิดค้นอะไรใหม่ๆ อาหารใหม่ๆ ได้เห็นนีลอาร์มสตรอง เหยียบดวงจันทร์เป็นครั้งแรกของมนุษยชาติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ได้ฟังเพลงไทย ฟังเพลงดังแห่งยุค และในปีนี้ ฉัน ได้นั่งฉลองวันปีใหม่ มาแล้วเป็นพันๆปี Happy New Year นะ ฉันใช้ชีวิตมา สองพัน ปีแล้วเหรอเนี่ย อ๋อ แล้วอีกอย่าง ไม่ว่าจะผ่านร้อนผ่านหนาวพายุถาโถมไฟร้อนกี่องศา ฉันก็ไม่มีทางเจ็บป่วยหรือตายจนตอนนี้หัวใจฉันยังเต้นอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ชีวิตของฉันเคยเป็นทั้งชาวนาหมอตำแยครูทหารนักวิทยาศาสตร์สายลับ และปีนี้ ฉันก็จะเป็น สาวออฟฟิศ ฉันทำงานอยู่ในบริษัทนิตยสารออนไลน์ที่มีคนตามมากที่สุดในประเทศ The Year
อ้าวโมเม คอนเทนต์เมื่อคืนน่ะคือดีนะ แต่ครั้งหน้าขอให้ go so big กว่านี้อีกนะ you
ค่ะคุณไฉไล
จีซู
จี
จีซู
ค่ะคุณจีซู
ไปไลอัน
โมเม โมเมเพื่อนรักโมเมเพื่อนรัก โมเม โมเมเพื่อนรักจ๋าแกช่วยเพิ่ม tie-in ให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ ก็คุณปันปันน่ะ เอ อี Agency อ่ะเขาต้องการขอเพิ่ม tie-in นิดนึงนะ
รบกวนด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ชุดจากแองคริกอกระเป๋าดีแซกป้าโอ้โห รองเท้าเรเซียงสีแดง แพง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 ทั้งตัว
อืมน้องเยลลี่จ๋า ของแพงเนี่ยได้มายาก แต่พี่รักหนูมากอะได้พี่ไม่ยากนะจ๊ะ หันมานี่หันมานี่เขารักนะ
พี่โอบเยลลี่เพิ่งกินข้าวเช้ามาค่ะไม่อยากอ้วก
กับงานอ่ะแกทุ่มเทเท่าจีบหญิงแม่โอบเอาเวลาไปเขียนข่าวให้มันน่าเชื่อถือหน่อยไหมล่ะ กระทิง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ๊ยช่วงนี้เข้าฟิตเนสบ่อยนะแน่นเชียว
ก็ปกติหรือเปล่าเจ๊เอ้าไหนมาดูดิ ดวงเจ๊ช่วงนี้ก็ ไม่มีผู้ชายเหมือนเดิม
อ้าว กระทิงวิ่งชนดวงผู้ซะแบบนี้แล้วเจ๊จะมีกำลังใจหาผัวได้ไงอ่ะ
เออ วันนี้ผมเพิ่งเปิดไพ่มาเขาบอกว่าดวงผมอ่ะ จะเจอคนใหม่ๆเผลอๆไม่แน่นะวันนี้ออฟฟิศเราอ่ะจะมีพนักงานใหม่เข้ามาด้วย
โอ้ย
เฮ้ย แล้วไพ่บอกมึงป่ะ ว่ามึงลืมรูดซิปอ่ะ <laughs> กูหยอกหยอกมึงเล็กนิดเดียวมึงใหญ่ไหมวะ
พี่โอบ
กาแฟมาแล้วครับ ของพี่ก้านยาวคนสวยครับไม่หวานไม่นมไม่ผสมสารกันบูดครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าลืมใส่ฟอร์มาลินเข้าไปในแก้วให้อีเจ๊แดกด้วยล่ะ
นี่เดี๋ยวก็เถอะ
โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ้กำปั้นซุ่มซ่ามอีกแล้วดูซิมาถอดเสื้อพี่เช็ดให้เอง
ไม่เป็นไรครับ
ทำไมล่ะมันเปียกอยู่อย่างนี้โดนนิดเดียวเชื่อพี่สิตัวไหนก็เปียก
และนี่ คือชีวิตอมตะของฉัน
มามา แน่ใจนะอุ้ยซิกแพค
มันดูเรียบง่ายดีไหมล่ะคะ
คุณ ช่วงนี้มีเรื่องอะไรแปลกๆหรือเปล่าอ่ะ
ไม่นะ นั่นมันดวงนายเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ
เกี่ยวสิ ในชีวิตของผมอะ ไม่มีเรื่องไหนแปลกเท่าเรื่องคุณแล้ว อีกอย่างคุณปู่ชวดของผมมาสัญญาไว้ว่าจะดูแลคุณตั้งแต่คุณช่วยเหลือเราตอนสงครามเวียดนามอะ
เบาหน่อยสิ
ถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรต้องรีบบอกเลยนะ ผมไม่อยากโดนคุณปู่ชวดมาเข้าฝันได้ครับ
สักครู่นะคะ โมเม งานปันปันเสร็จหรือยังนางยิกยิกยิกเลยเนี่ย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะส่งวันนี้แน่นอนค่ะ ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ วันนี้ส่วนกลางมีพ่นยุงนะ หายใจก็ระวังกันหน่อยก็แล้วกัน
คนเร็วๆอย่างพวกเราเนี่ยไม่ตายง่ายๆหรอก
เรียนเชิญทุกคนมา meeting หน่อยนะคะ ฉันมีอะไรจะ announce
About แปลว่าอะไรอ่ะ
Announce เอ๊ะ แล้วคุณจีซูล่ะ
เออ นั่นดิ
เอาละ ไม่ต้องตกใจ ฉันจะเข้าเรื่องเลยก็แล้วกัน เนื่องจากปีนี้ฉันอยากจะลองปรับเปลี่ยน vision ของบริษัทใหม่ ก็เลยอยากจะแนะนำทุกคนให้ได้รู้จักบอสคนใหม่ของพวกเธอ
บอสคนใหม่
ระหว่างที่ฉันไม่อยู่ ก็อยากจะให้บอสหนุ่มไฟแรงคนนี้นำพาบริษัทของพวกเราให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ต่อจากนี้ไปบอสคนใหม่จะมาทำหน้าที่แทนฉันทุกอย่าง ขอให้ไว้ใจเขาเหมือนอย่างที่พวกเธอไว้ใจฉัน
ฉันเคยไปไว้ใจนางตอนไหนวะ ทำไรอ่ะ
เขียนใบลาออก จู่ๆบริษัทก็จะเปลี่ยนเจ้านายกระทันหันขนาดนี้ เจ๊งแน่นอนเจ๊
อินนี่ไวมาก ขอด้วยดิ
เตรียมไว้ให้แล้ว
เลิศ
สวัสดีครับทุกคน ผมทาวิน ฝากตัวด้วยนะครับ
ผมเป็นลูกค้าพวกคุณ และพวกคุณทำแบบนี้กับผมได้ไง มีอย่างที่ไหนเขียนข่าวซุบซิบลูกค้าตัวเอง คุณเป็นบกทำไมไม่เช็คงาน หรือว่าให้ผมถอนสปอนเซอร์ดี
เออ ผมขอโทษด้วยนะครับ คุณ คุณ
คุณพร้อมค่ะ ท่านเป็นลูกค้ารายใหญ่ของบริษัทเราค่ะ
มาวันแรกก็งานเข้า
สวัสดีครับคุณพร้อม ผมทาวิน เป็นบอสคนใหม่ของ The Year ครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องนี้ เดี๋ยวผมจะรับผิดชอบเอง เดี๋ยวผมขอเชิญทุกคนออกไปข้างนอกก่อนนะครับ
ก็บอกแล้วว่าอย่าลงข่าวนี้คุณพร้อมเอาตายแน่ คุณทาวินเนี่ยเขาหน้าตาฉลาดมากเลยเนอะ The Year ของเราจะต้องรุ่งโรจน์แน่ๆเลย
ผมชื่อหมูทอดครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
โดดออกมารักช่วยใจเสี่ยงดูสักที